สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์กันแล้วกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า อรุณสวัสดิ์เช้าๆ นะคะ หมอกลงแล้วค่ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ 7 โมงเช้าจ้ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เด้อจ้ะ แล้วก็จะให้เบิ่งหยังวะติ พระอาทิตย์ค่ะ สวยๆ กำลังขึ้นเลยพี่น้องจ้า คึดฮอดบ้านเด้เนาะ คึดฮอดบ้านเด้ เมืองไทยเอ้ย คึดฮอดเด้ คึดฮอดหลายนะคะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงเลยค่ะ เริ่มต้นวันใหม่สดใสนะคะ สดใส ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ทุกคนสมปรารถนาเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศเช้าๆ แบบนี้แหละค่ะ เนี่ย กับบรรยากาศหนาวๆ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้องจ๋า กับบ่อปลานางแมวกับปลาหนีแล้วจ้ะ มันลงลึกแล้วมันหนาวแฮงเนาะนะคะ นางแมวเห็นพระอาทิตย์ขึ้นงามหลายก็เลยมาส่องให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ กับบรรยากาศเนี่ยค่ะ ป่าข้าวโพดเขาตัดเมื่อวานนี่พี่น้องจ๋า นางแมวมาบ่ทัน เลิกงานบ่ทัน มาฮอดก็เกลี้ยงแล้วค่ะ นี่ละค่ะ กับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ้านๆ ชาติต่างแดนนะคะ ยังมืดอยู่เด้อค่ะ 7 โมงเช้า 7 โมงสิครึ่งแล้วล่ะค่ะ มาให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ พอให้หายคิดถึง พอให้หายคิดถึง เห็นแบบนี้ก็คึดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย